วิธีปลดบล็อกหรือ unblock ให้กับเพื่อนหรือคนที่ถูกเราบล็อกนะครับบน Discord ให้ทำตามนี้ได้เลย มันจะมีทั้งหมด 2 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นคนที่ถูกเราบล็อกเนี่ยอยู่ในห้องดิสอันไหนนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ชื่อเขาได้เลย จากนั้นกดที่ unblock ตรงนี้นะครับปึ๊บ เขาก็จะขึ้นว่าคนนี้ถูก unblock เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนวิธีที่2นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าคนที่เราบล็อกเนี่ยหรือว่าเพื่อนที่เราบล็อกอยู่ที่ห้องไหนนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า Discord แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เมนูฟันเฟืองนะครับ ทางด้านล่างตรงนี้ จากนั้นนะครับในส่วนของเมนูทางด้านซ้ายให้กดไปที่เมนู Content and Social นะครับ ใครเป็นภาษาอื่นนะครับ สังเกตที่เมนูจะเป็นเมนูที่ 3 นับจากด้านบนนะ ใต้เมนูโปรไฟล์ให้เพื่อนๆกดเข้ามาได้เลย และทางด้านขวานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับผม ทางด้านล่างสุดเลยครับผม ตรงนี้ก็คือรายชื่อคนที่เราบล็อกนะครับเราสามารถกดที่ See More ตรงนี้ได้นะครับปึ๊บ แล้วก็หาคนที่เราต้องการจะปลดบล็อกได้เลยนะ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยผมจะปลดบล็อกคนนี้นะครับ และเมื่อเพื่อนๆเจอแล้วนะครับ ให้เรากดไปทางด้านหลังชื่อของคนนั้นได้เลย ปุ่ม unblock นะครับปึ๊บ เพียงแค่นี้นะครับ คนนั้นก็จะถูกปลดบล็อกเรียบร้อยแล้วนั่นเอง และคราวนี้เขาก็จะสามารถส่งข้อความส่วนตัวหาเราอะไรได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ได้ผลยังไงมาพูดคุยกับผมได้นะครับ ที่ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ